พายวน
<laughs> ไปเลยก็ได้ ลองกินสาหร่ายกันไหม
ได้วากาเมะปะ
เออ ไม่ใช่ <laughs> เอาคนละครึ่งคนละครึ่ง
เอา คนละครึ่งอะไรไม่รู้อยู่ในน้ำมาเก็บดิเป็นขวดที่มีน้ำ
เออเออเออขวดจดหมายเฮ้ย
มึงมันต้องทำอาหารก่อนเปล่ามันลดค่า
มึง
health กับ sanity
มึงเราถึงแล้ว
มึงคืออะไร
เราถึงแล้ว เราถึงเกาะพระจันทร์แล้วจริง
จริงปะ เราอ้อมโลกด้วยมึง
มึงกูเจอเกาะอีกเกาะหนึ่งด้วยอ่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คือเกาะพระจันทร์ปะ
ฮะ
ใช่มึง
เกาะอะไร
ถึงแล้ว มึงลองกดแมปดู กูเจออีกฝั่งหนึ่งอ่ะข้างล่างอ่ะ
เป็นบ้า
อันนี้คือเกาะอะไรอะคะข้างล่างตรงเนี้ย
ข้างล่างไหนอะ
มึงลองดูแมปดิ แล้วก็แถวแถวแบบป่าส้มอ่ะ มันมีเกาะหนึ่งอ่ะข้างล่าง คือกูเก็บขวดใช่ไหมแล้วมันเจอ
อ๋อกูไม่มีขวดไงเพื่อน เพื่อนทำอะไรอะ
กูจะไปเก็บขวดอันนู้นอ่ะ
อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวกูขับเรือให้นะ ขึ้นเรือมาก่อน
<laughs> กูพายก็ได้ บึดจำบึด
เออ
บึดจำบึด เอา
มึงหลบหน่อยอยาก เดี๋ยวกูขับให้ อ่ะมึงไปเก็บดิ อืม
ของเต็ม
เป็นไง
เลิน อ้าวพอเลินแล้วไม่มีอะไรอ่ะ หรือมันคือเกาะปูวะเกาะที่แบบ เกาะปูอะมึง <laughs> ที่มันแบบส่งจดหมายออกมาเออ
เป็นไปได้
เป็นไปได้นะ แล้วเรา
กลับบ้านไหม
ได้ขวดเปล่ามาด้วย เราลงไปสำรวจกันสักเล็กน้อยไหมเพื่อนหนึ่งแมตช์เร็วๆถือไม้วิ่งเร็ว
เอาไง ไอ้
เนี่ยฝนตกด้วยพอดีเลย
ฝนตก
ค่าสติเราจะยิ่งลดฮวบฮาบ
อ่ะ มึงเตรียมทอดสมอ
ได้ทอดให้กรอบ ยังไม่ถึงเลย
เออ อ่ะทอดทอด
ทอดแล้วโว้
ไป
ว พวกเราจะ
จักหน่อยจัก
พวกเราจะตุยไหม
เป็นกำลังใจให้น้องเนและน้องตองด้วยค่ะ
เอาว่ะกูเดินสำรวจรอบรอบมันรอบหนึ่ง
มึง
เก็บใบเรือด้วยมึงเก็บใบเรือด้วยมึงยังอยู่แถวนั้นปะ
ไม่ได้เก็บอ่ะ เดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวกูเดินสำรวจรอบเกาะรอบหนึ่งมันไม่น่าใหญ่ปะโอ้มีกูเจอสัตว์ กูเจอต้นไม้
กูต้องลดค่าสติให้ได้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ทำตัวเปียกๆไว้เพื่อน
โอเค
กินสาหร่ายลดสติไหม
ลด กูขุดหินอะไรไม่รู้ก่อนละกันมูลชาด
Okay.
กูเดินวนรอบเฮ้ยมันใหญ่เหมือนกันว่ะกูเจอชายหาดด้วยอ่ะ
อุ๊ยกูโดนโจมตีแล้วตอง
โอเคโอเคกลับกันกลับกันกลับเลยกลับเลย
กูโดนอะไรตีไม่รู้อ่ะ
คล้ายๆมอนป้าเดี๋ยวกูวิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว โอ้ยตื่นเต้นว่ะเสียงมันน่ากลัว
กูงงอ่ะกูต้องเพิ่มหรือลดค่าสติวะ
ให้รูปลูกกระตามัน
โอ้ย
ต้องให้รูปลูกกระตามันเยอะปะ
No.
อ๋อให้รูปลูกตามันเยอะเหรอ
No.
ใช่ไหม
No.
ไม่รู้อ่ะขึ้นเรือแล้ว
เอ้ยต้องให้รูปลูกกระตาน้อย
น่ากลัว
มาแล้วมาแล้วกูไปวิ่งมารอบหนึ่งแล้วมึงต้องไม่ใส่หมวกดิ
ให้ลูก ต้องไม่ใส่หมวกเหรอ
ใช่ถ้าเนี่ยอยู่บนเรือใส่หมวกได้
แป๊บนึงกูขอก่อน
เอาใส่งกเอาให้เต็มที่เอาใบเรือขึ้นเอาใบเรือขึ้น
เราแบบว่าเดินโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหนูไปแล้วครับหนูไปแล้วครับ
อ่ะพอแล้วเหรอไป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 
โอเค พอแล้วเนาะ
อุ้ยขี้กอมเมอร์ ไป ผิดทางผิดทาง
เออแป๊บนึงใจเย็นเย็นใจเย็น
ขวดเปล่านี่เราไปทำอะไรอะ
ถวายเป็น ราชาหมูอะเปล่า
ใช่เหรอกูว่ามันน่าจะมีประโยชน์กว่านั้นนะ
เราก็วนกลับไปที่ป่าด้านบนแล้วกันเนาะอ้อมเกาะไปดีไหม
ดีดีดี
ไปสัตว์ผิดทางเนี่ย
เอ้ยมึงเกาะมันมีไปอีกว่ะกูยังเดินไม่ครบว่ะเมื่อกี้
ไปไหนอะ
ทำไมเรือมันไม่เดินเลยวะ ติดใจว่าชอบชอบชอบ รู้สึกเป็นความคืบหน้าในเกมนะมึงเนาะ
พายเรือให้หน่อยเกาะมันไม่เดินเลยอะ เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับใหม่
มันจะเดินได้ยังไงก็มึงไม่ถอนสมอ
<laughs> ปวดหัวใจเจ็บหัวใจตะติ้งโหน่ง